เอาละเพื่อนถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปร่วมการทดสอบเพื่อเรามนุษยชาติกันนะเรามนุษย์ <laughs> ถึงแม้ว่านายจะไม่เต็มใจก็เถอะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับโดยการที่เราจะโดดไปพร้อมกับคนที่เราแบกมาดูว่าเขาจะกางร่มไปพร้อมกับเราไหมหรือว่าจะตกที่เดียวกันหรือไม่ที่เดียวกันนะครับเอาล่ะเพื่อนมาร่วมกันทดสอบระบบกางร่มของเกมนี้กันแล้วกันนะไปแล้วไอ้มนุษย์โอ้เอาไม่กางเหรอเอาไปด้วยกันนี้เหรอเอาไม่ใช่ <laughs> ไปปะเนี่ยอุ้ยไป เฮ้ยเขาลงไปแล้วทุกคน นายรอด้วยเควิน กางร่มเร็วเควินก่อนที่นายจะตกถึงพื้นเฮ้ยทำไมเขาไม่กางร่มอ่ะเควิน <laughs> เควิน อยากจะเติม UC เกม PUBG MOBILE แต่ราคาเติมในเกมตอนนี้แพงขึ้นอีกเราขอแนะนำบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming ที่ยังคงมีโปรโมชั่นสุดคุ้ม คุ้มยิ่งกว่าเติมเองซะอีกเพียง add ไลน์ไปที่ @wizzard มีตัว at นำหน้าด้วยนะครับเติมง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยใช้แค่เลข UID เท่านั้นไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนอย่าลืมนะครับนึกจะเติมเกมนึกถึง Wizzard Gaming สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทั้งทางไลน์และทางเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming เฮ้ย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 ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว อุ้ยตรงนี้เดือดมากทุกคนบอกเลย เกาะ2นี่เดือดมากครับเกาะแซด เฮ้ยผมเห็นอะไรอ่ะ ยิงไม่ทัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมือที่3มาแล้วมัมมี่ตู่มาแล้วครับ X8 โอ้โห2อันเก็บไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ยกระเป๋าเต็ม ขอตุ๋ยหน่อย นี่ไงล่ะ <laughs> มนุษย์อยู่ไหน วิวอะไรเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เรามีอะไรต้องทำสักอย่างหนึ่งทุกคน เดี๋ยวผมอยากทดสอบอะไรสักอย่างครับอุ้ย เฮ้ย จะยิงได้ไงเนี่ยเพื่อน เอ้าไม่น็อกไอ้บ้า เฮ้ยนายอย่าหนีเฮ้ยคนนี้จะหนี ไอ้บ้าเอ้า ใครยิงอะไร นายอย่ามาโดดหนีนะ โอ้โหลูกซองเฉยไอ้มนุษย์อุ้ยมีคนหนึ่งครับแป๊บนึงคนสุดท้ายชุบกันแน่เลยเนี่ย ไอ้ป้าร้านเราปะเนี่ย ดักเลยนะ
I'm dying. Help me.
เอาละครับหมดยังเนี่ยเราจะมีการทดสอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเจ้ามนุษย์ฉันขอนายเป็นหนูทดลองหน่อยนะ ฉันจะเก็บ X8 ก่อนนะ เอาละเพื่อนถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปร่วมการทดสอบเพื่อเรามนุษยชาติกันนะเรามนุษย์ <laughs> ถึงแม้ว่านายจะไม่เต็มใจก็เถอะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับโดยการที่เราจะโดดไปพร้อมกับคนที่เราแบกมาดูว่าเขาจะกางร่มไปพร้อมกับเราไหมหรือว่าจะตกที่เดียวกันหรือไม่ที่เดียวกันนะครับเอาล่ะเพื่อนมาร่วมกันทดสอบระบบกางร่มของเกมนี้กันแล้วกันนะไปแล้วไอ้มนุษย์โอ้เอาไม่กางเหรอ เอาไปด้วยกันนี้เหรอเอาไม่ใช่ <laughs> ไปปะเนี่ยอุ้ยไป เฮ้ยเขาลงไปแล้วทุกคนนายรอด้วยเควิน กางร่มเร็วเควินก่อนที่นายจะตกถึงพื้นเอ้ยทำไมเขาไม่กางร่มอ่ะเควิน <laughs> เควิน อะไรกันเนี่ย ไม่กางร่มเลยครับสรุปโอ้โหเควินตายเลย เอาแต่เวลาเราโยนลงมาเนี่ยไม่ตายนะจะกางร่มแต่เวลาอย่างนี้มันไม่กางเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน สรุปคือตายเลยนะก็นี่ จำมนุษย์ อ้าวมนุษย์บอดวะเนี่ย โอ้การทดสอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ คนไม่ใช่เหรอนะ เฮ้ยทำไมมันซูมเอ้ยทำไมมันซูม ทำไมทัศน์มันรวนๆวะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันคนไม่ใช่หรือทำไมถึงมีคนอยู่ตรงนี้ได้หรือว่าเพื่อนของเควินกันแน่แต่ว่าเควินตายเลยนะครับ นี่ไงคนหรือเปล่าเนี่ยเอาถ้าขึ้นรถแล้วก็คนเลยนะ โอ้โหยิงไม่โดนขอบคุณมากครับ เฮ้ยทำไมมันสั่นจังเลยเนี่ยปืนอะไรเนี่ย M4 ปะเนี่ย M4 ปลอม หยุดเพื่อนเอื้อหัวแตก What นี่ผมยิงอะไรวะ เฮ้ย อ้าว <laughs> ไอ้บทจะโดนก็โดน อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว คือยิง M4 ไม่โดนแต่ยิง มินิโดนหัว ขอบคุณมาก นี่มันอะไรกันเนี่ย M4 มันปรับเหรอมันปรับ nerf เหรอถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านู้นนะครับผมโยนลงมาเนี่ยมันจะไม่ได้ kill ใช่ไหมเพราะว่าคนเขาจะกางร่มลงไปหรือเปล่านี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่เราจะไม่ได้ kill แต่พอเรากระโดดลงมาเนี่ยสรุปว่าคนที่เราแบกมาด้วยจะไม่กางร่มนะครับ แล้วก็ตายไปเลยนะส่วนคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนของเควินที่เรา อุ้มเขามานะครับก็ประมาณนี้หรือเปล่า รอบนี้น่าจะไม่ค่อยเจอคนตีสี่เท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นตอนท้ายเครื่องบินนะครับ น่าจะไปอยู่กันแบบอันแรกป่ะ ขอทอหน่อยโอ้โหได้ทานอสไม่เอาไม่เอาได้ไหม เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนตัวก่อนนะครับดีที่สุดคือตัวทอนะเพราะว่า damage แรงมากขอตัวทอหน่อย ได้ sniper โอเคไม่เป็นไร ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่าอุ้ยเฮ้ย ถ้ามียิงอย่างนี้แสดงว่ามีคนยิง bot อยู่นะครับเอ้ยยิงมอนยิงมาแล้วใครเนี่ย เอ้ยธานอส นี่ธานอสธานอสธานอสเราเป็น Black Widow Black Widow อ้าวเฮ้ยทำไม <laughs> เดี๋ยว นายทำไมทำไมเขายืนแข็งอะเขาโดนอะไรล็อกไว้ไม่รู้ทุกคนเมื่อกี้ เอ้ยอะไรวะ ได้1 kill มาเลยครับโอ้คุ้มมาก ได้ kill แล้วก็ได้เงินมาด้วยนะ
A few moments later.
มีคนโดดมาเฉยเลย สวัสดีเพื่อน เฮ้ยตัวทอกระด็อก ทอกระด็อกเตอร์ โอ้นี่มันทอกับด็อกเตอร์นะมาดี นายยิงอะไรเพื่อน นั่นหัวนะเอาโดนตัว โดนตัว เฮ้ยเราต้องระวังนะทุกคนตัวทอ damage แรงมากนะ โผล่มาเพื่อน เอาโดนตัวอีกเอาครึ่งหลอดมาแล้วจ้า ขอใช้ใยหน่อยเพื่อน อย่าหนี เจ้ามนุษย์ทอ เฮ้ยทำไมทอเทพเจ้าสายฟ้าหนีเนี่ยหนีทำไมหนีทำไมยิงแบบไม่ซูมยิงแบบซูมเอาแตกใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันเป็น ช่วงท้ายนะครับก็เลยจะไม่ค่อยมีตี้สี่ไหมอ้าวอันนี้มัน ตกมาตายตอนไหนเนี่ย อันนี้ก็ยิงยังเลยเนี่ย โอ้ยทำไมมันยิงยากกว่าคนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไอ้มอน เฮ้ยมือสไนมาว่ะทุกคนสไนปะเนี่ย ยิงโดนตัว หันไปทางไหนเพื่อนสไนประทัดสไน เอ้าแห่ทำไมมันใช้ไม่โดนวะ What เฮ้ยจะหนีปะเนี่ยอย่าหนีไอ้มนุษย์ อย่าหนี อย่าหนี <laughs> ดูว่าเขาจะกดโดดหนีลงไป คือตรงด่านเนี้ยจะตายเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่พูดผิดคือจะไม่มีการน็อกนะจะกลับลงไปในโลกเลยนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เราได้เกือบ150แล้วเดี๋ยวเราน่าจะต้องลงไปแล้วนะครับไปซื้อ AW ได้เลยนะเนี่ยเพราะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคน ขึ้นมาเป็นตี้เท่าไหร่นะ อาจจะเป็นคนที่แบบมาคนเดียวที่มาแบบนี่มันทอกระด็อกนี่นะหัวแตกไปเพื่อน เอ้ยยังมีอีกเหรอเนี่ยมาจากไหน อุ้ยอุ้ย ยิงแรงเหรออุ้ยไปโดน มา เอ้ยเนี่ยทำไม จะตาย ว้าวเกือบตายโดน2ทีเหลือ30โอ้โหถ้าโดนอีกทีหนึ่งผมตายแล้วเนี่ย
5 minutes later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราได้ AW มาแล้วครับแล้วก็ได้ของอย่างอื่นครบด้วยนะเหลือเท่าไหร่โหเหลือ18ขอบคุณมาก AW ได้ X8 ไปด้วยเอาขายคืนได้ไหมเนี่ย ก็ครบนะครับตอนนี้ ครบแล้วอย่าเลิกนะถุยใครเขายิงอะไรปะเนี่ย ไม่มีคนยิงอยู่ใกล้ๆอ่ะเก็บเสียง นี่ไงเจอละอ้าวไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ ใครมันตุบๆอะไรวะ นายเป็นไรสั่นอะ <laughs> เป็นไรสั่นเนี่ย ตายเลยครับคนนี้ เหมือนโดน DP ยิงอะ เฮ้ย อุ้ยโหยตัว DP ยิงรัวๆเลย ใจเย็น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  เฮ้ยมีคนเก็บแอนอมของหัวเน้นๆ โบ๊ะโอ้โหโดนตัวจบละ โอ้ยกลางโล่ทันในบ้าเอ้ย เนี่ยมีคนสโมองด้วยครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมไปเก็บของไอ้คนนี้ก่อน เหมือนจะมี2ตี้หรือ3ตี้ไม่รู้นะครับ เนี่ยยังยิงกันอยู่เลยอุ้ยมาอีกแล้วไอตัว DP เนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ย เฮ้ยใครวิ่งเลยวะ เฮ้ยมีคนวิ่งอุ้ยนี่ไง ไปไหนอะ ซื้อของเฉย <laughs> มนุษย์ เดี๋ยว เขาซื้อโล่เปล่าวะ แป๊บนึงทุกคน เนี่ยยังเหลือ2ตี้อยู่เลยนะครับแสดงว่ามี3ตี้นะเมื่อกี้ตายเลย เอาแล้วครับตอนนี้เป็นการ ลุยกันระหว่างศึกสี่เศร้านะครับอ้าวมาแล้ว วิของเยอะว่ะคนนี้อู้ ใครขับอะไรมา โอ้โหซ้ำไม่ได้ แป๊บนึงเพื่อนฉันมีมังคุดลูกนึง อยากให้นายได้กิน What ไม่โดนเหรอ รถระเบิดด้วยนะเดี๋ยว เติมก่อนนะครับมามังคุด3ลูกเพื่อนนายคนเดียวนะรู้ไหมอุ้ยระเบิดหลุดมือ ทำไมมันทัดมันไม่ดีเลยวันนี้ เนี่ยลูกนี้โดนนะทุกคนดูนะถ้าไม่โดนนี่ไม่ใช่แล้วล่ะ โอ้โหระเบิดเด้งอะไรจะแม่นขนาดนี้ ลูกสุดท้าย นายหมดแล้วนะของฝากจากลพบุรีโอ้โหมันโยนมาเดี๋ยวไปโดนนะโอเค ของฝากจากลพบุรีใช่หรือเปล่า อ้าวมีโดน AW ยิงครับ เฮ้ยโหวงหนีกระสุนไม่มีเอ้ยระเบิดไม่มีไปแล้ว <laughs> ผมว่าเขาน่าจะโดนยิงแล้วเนี่ยหนีก่อนครับเข้าวงไปก่อน เดี๋ยวเล่นแบบ safe ๆหน่อยแล้วกันไหนๆก็มี AW แล้วเราไปรอดักยิงในวงดีกว่าในบ้านนี้ผมว่ามีปะเนี่ยโอ้โหหลังเดือดมาก เฮ้ยเอาไงดีผมว่าเรา ดักขอบวงข้างหลังก่อนแล้วกันนะครับในบ้านนี้อาจจะมีก็ได้นะเฮ้ยมี buggy ขับมาปะเนี่ย อ้าวมนุษย์ buggy ขอทดสอบ AW หน่อยพี่ โอเคไม่โดน โอ้โหไอ้นี่ drop shot ไอ้บ้าเอ้ย นี่นายไม่ให้เกียรติฉันเลยนะเพื่อน หนีใครมาไม่รู้นะครับขอเก็บของแป๊บนึง ไม่ <laughs> รู้เขาโดนใครยิง อ้าวเหลือ3ขอบวงปะเนี่ยคนละตี้กันหรือเปล่าน่าจะ1-1-1นะครับ ผมคิดว่าคนละตี้กันนะมันยิงกันคนละฝั่งอะ ไอคนนี้เหมือนอยู่ตรงแบบต้นไม้ตรงเนินอะไรอย่างเงี้ย มันแต่ต้องมีคนอยู่ในบ้านอย่าบอกว่าอยู่ใน3ชั้นนะอย่านะเพื่อนนี่ไงเราเจอแล้วสวัสดีครับ ขอเข้าบ้านแป๊บ ไปละเอ้ยวับเฮ้ยเอ้าอะไรวะ ทำไมวับกลับมาเมื่อกี้เดี๋ยว อะไรอะทุกคน โอเคอุ้ยโอเคผมรู้ละ เดี๋ยวมันมี2คน คนละตี้กันใช่ไหม ไปแล้วไปแล้วอย่ายิงนะมนุษย์ โอ้ไม่นี่ฉลาดว่ะมันเอาสโมกปิดว่ะทุกคนเข้าบ้านแล้วปะเนี่ย เฮ้ยเขาเข้าบ้านเราแล้วเว้ย มนุษย์ อ้าว ไม่ได้เข้าบ้านมันอยู่ในห้องน้ำ นี่เพื่อน โดนปะเนี่ยเอาโดนไฟเฮ้ยเขาต้องปั๊มยาเขาต้องปั๊มยาเขาโดนไฟเรา เอายิงไม่ออกเฮ้ย เอาออกนัดเดียว มาดูภาพช้ากันทุกคน ผมไม่ได้ เอ้ยผมจะพูดไงดีวะคือทำไมมันยิงไม่ออกอ่ะมันออกนัดหนึ่งอ่ะตอนแรกยิงไม่ออกแล้วก็กดยิงแล้วก็ออกนัดหนึ่งเนี่ยเขาโดนไฟเรานะ เรายิงโดนแค่2นัดเองนะครับเนี่ย79 damage นี่มาจากไฟนะ แล้วพอเรายิงออกนัดหนึ่งก็เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวผมจะไปยิงอัดประตูเขานะ แปะออกนัดหนึ่งแล้วก็แปะแปะแปะเนี่ย โอ้โหเจอแบบนี้ก็เซ็งนะครับต้องลากันไปแค่นี้ก่อนเกมเดียวพอไม่ไหวครับอากาศก็เย็นแต่ทำไมหัวมันร้อนงงเหมือนกันนะครับโอ้โหเซ็งลุงตู้เซ็ง <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม